ยังพูดถึงอยู่ในซีรีส์อยู่นะอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าจะรอคอยกันมาน่าเนิ่นนานแล้วแหละ แล้วก็เห็นข่าวออกมาพอสมควรแล้วนั่นก็คือซีรีส์เรื่องนี้ครับ The Last of Us หนังตะลุง Hot News สารภาพตรงๆว่า The Last of Us เนี่ยผมไม่ได้เล่นเกมนะ แต่ว่าผมเห็นคนเขา cast เกมเรื่องนี้กันเยอะมากเป็นเกมเน้นเนื้อเรื่องนะฮะ แล้วก็มีเรื่องราวของผู้รอดชีวิตมี Survival มีการใช้ชีวิตเอาชีวิตรอดในโลกที่เป็นโลก World Apocalypse โลกที่ล่มสลายไปแล้วนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการพูดถึงนักแสดงแล้วนะฮะ อย่างเบลล่าแรมซี่เนี่ยมารับบทเป็นเอลลี่ครับจากซีรีส์ของ Game of Thrones นั่นแหละ แล้วก็มีตัวของเปโดร ปาสคาลครับมารับบทเป็นตัวของโจนั่นเอง ซึ่งเป็นตัวละครหลักที่อยู่ในเรื่องนี้แหละ อันนี้คือภาพแรกที่มีการปล่อยออกมานะฮะจากซีรีส์ The Last of Us นะฮะซึ่งภาพเดี๋ยวปล่อยออกมาผมซูมดูใกล้ๆนะ ผมลองซูมดูใกล้ๆแล้วผมก็ยังดูไม่ออกนะ ผมดูไม่ออกจริงๆนะเนี่ยผมลองซูมดูใกล้ๆแล้วเนี่ย ผมก็ยังดูไม่ออกนะครับว่ามันคือภาพของคนหรือภาพของเกม มันเหมือนภาพจากเกมมากๆนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นภาพจากซีรีส์จริงๆแล้วแหละนะฮะใครที่เป็นผู้รู้รบกวนบอกทีใครเล่นเกมนี้นะฮะรบกวนบอกทีผมก็ไม่ใช่สายเกมที่แบบว่า hardcore ขนาดนั้นนะฮะเล่นเกมเบาสมองครับเกม strategy real time strategy อะไรประมาณนั้นแหละ บางคนก็สงสัยนะฮะ Real Time Strategy มันเบาสมองตรงไหน แถมกินเวลาเราอีกต่างหากนะฮะ ใครอยากลองเล่นเกมนะฮะ ลองไปดูได้ครับ The Last of Us มีคนเขา cast เกมไว้เยอะมากเลยนะ ผมก็เห็นหลายๆหลายๆเจ้านะฮะที่มีการ cast เกมกับเกมนี้เอาไว้นะฮะ ก็รอคอยดูกันครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ตอนนี้ภาพแรกปล่อยออกมาแล้ว บอกตรงๆดูไม่ออกดูไม่ออกจริงๆ ดูไม่ออกจริงๆว่ามันเป็นภาพจากเกมหรือภาพจากภาพยนตร์ภาพจากกองถ่าย แต่ว่าถ้าเราได้เห็นภาพต่อจากนี้น่าจะเป็นภาพที่น่าสนใจมากขึ้นนะฮะรอดูผลงานการแสดงของเปโดร ปาสคาลนะ ผมชอบผู้ชายคนนี้มากๆเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel